โครงนี่ฮะมื้อเดียวพี่น้องวานนี่เนาะ ทั้งหื้อตัวเก่าออกแล้วก็ตอกใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย โดย โดย
ก็เลยวางแผนว่าสิเฮ็ดอ่างเลี้ยงกบปีหน้า
แม่น
พอดีลูกกบออก อันว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมาเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องเก็บกำไว้
แม่น เวลาจำเป็นเนาะแม่เนาะ
โดย บัดสมมุติว่าเฮาซอกบ่มาหาบ่ได้ หาบ่ถูกบ่ทันกะ พอได้จกใส่น้ำมันรถบ่
โดย
เป็นเจ็บเป็นไข้พอได้เอาออกมาซื้อ
โดย กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อตอนนี้ก็อยู่เฮือนแม่จ่อยเด้อพี่น้องเนาะ ตอนแลงๆแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็หาก็กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ซอยอ้ายพามีเพิ่นตักแนวอยู่แนวกินให้ช้างเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ก้อยปลาพี่น้องเนาะ ได้ก้อยปลานิลพี่น้องเอ้ย สู่ช้างเพิ่นกิน โดยตอนนี้ก็อ้ายช้างเพิ่นก็เมือแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีเวียกเนาะ เพิ่นมีเวียกอยู่ทางบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ใส่หม่องอันที่ว่าสิติดแผ่นป้านลมบ่พี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะ เพิ่นตอกทางข้างหั้นนะพี่น้อง เพิ่นสิเอิ้นว่าป้านลมบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ โดยก็น้องราตรีก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็เฮ็ด ถ้าว่าเบิดมื้อนี่ก็คือสิได้หลายเติบแหละพี่น้อง เพราะว่าตอนแลงเพิ่นคาเวียก เพิ่นก็เลยกลับบ้านเพิ่นก่อนเนาะ กินข้าวอีหยังแล้ว แล้วก็มื้อนี้ก็ได้กินก้อยปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิพากันล้างถ้วยอยู่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินเองเนาะ ก็เลยมีถ้วยล้างพี่น้องเอ้ย ก็อยากซอยแม่จ่อยเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่กับหลานสองคนพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็ได้ โดยมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็หากะมาพี่น้องเอ้ย ก็ไปอันตลาดแน่เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์อ้ายพามีเพิ่นตกน้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาโทรศัพท์ไปแปลงให้อ้ายเนาะ ยังบ่ทันได้อยู่พี่น้อง เพิ่นให้อันประมาณ 3 ชั่วโมงว่ะ มีเวียกทางนี้ก็เลยบ่ได้ถ่าหั้นนะ มันตกน้ำ ไปตลาดเขาว่า โดยเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมากับพี่น้องเลย พวกป้าพี่น้องพากันจอดรถไว้อยู่ฮ่มกะทันเนาะพี่น้อง ฮ่มอันต้นมะม่วงเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ตอนเที่ยงกับว่าพี่น้องได้เตียงใหม่เนาะ คักบัดนี้กะ พอได้อันเฮ็ดหม่องนั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย อ้ายขาวเพิ่นนั่นแหละมาเฮ็ดมื้อเพิ่นพักเวียกเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย มาทางนี้เนาะ บัดนี้กะ เพิ่นก็ใส่หม่องอันสิติดป้านลมหั้นน่ะเนาะ ทางข้างนั่นแหละพี่น้องเด้ หม่องสิใส่อันสั่งมาแหละพี่น้อง เพิ่นมาส่งตอนแลงๆนี่แหละเพิ่นว่าเนาะ ช่างเพิ่นก็ไวแหละพี่น้องเอ้ย คาบเดียว เบื้องนั้นก็แล้วแหละเนาะ เบื้องนี้ก็แล้วแหละ ถ้าเพิ่นเฮ็ดอีกตอนแลงเนี่ยคือสิได้หลายเติบ เพราะว่าเพิ่นมีเวียกอยู่ทางบ้านเพิ่น เพิ่นก็เลยกลับก่อนเนาะ ก็เลยได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคาบหนึ่งก็สมคาบหนึ่งเนาะพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็ได้สามคนพี่น้อง ช่างกันเนาะ มาสามคน กินข้าวกินหยังแล้ว แล้วก็เมือเนาะ หม่องนั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย ไคแน่ มื้ออื่นก็พังเบิ่งว่าเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดไปแต่ละขั้นตอนหั้นแหละเพิ่นมีเวียกทางอื่นเพิ่นก็ไปก่อนเพราะว่าทางนั้นก็แบบเพิ่นเฮ็ดก่อนนะพี่น้องอันนี้เราก็เฮ็ดตามหลังเพิ่นก็ไปทางพุ่นก่อนเนาะโดย แต่พามีเพิ่นก็นั่งทางพุ่นแหล้วพี่น้องอยู่ห่มต้นไม้พุ่นเนาะเพิ่นนั่นโหลดคลิปอีหยังเพิ่นพี่น้องแม่จอยเพิ่นก็เก็บถ้วยไปไว้กินจักหน่อยจั่งสิล้างช่วยแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ตอกไม้อันนี้ใส่พี่น้องแล้วแล้วเนาะพู้งามพี่น้องไอ้ไม้ก็ได้ ตอกใส่จนสุดเลย โค้งนี่ฮะมือเดียวพี่น้องวานนี่เนาะทั้งหื้อตัวเก่าออกแล้วก็ตอกใส่ใหม่พี่น้องเอ้ยแบบไวทันใจแฮงนะมือเดียวเนาะขึ้นโค้งแล้วพี่น้อง ตัวเก่าเพิ่นก็เอาลงเบิดเนาะเพราะว่าอันที่มันบ่มั่นหั้นนะมันบ่แน่นหั้นนะเนาะเบิ่งแม่จอยเพิ่นจักเฮ็ดหยังพี่น้องพู้จับรูปจับรูปอยู่ <laughs> เอาสบายดีได้อแม่เด้อ
โดยสบายดี
ว้าเฮ็ดหยังนี่นะ
แม่ว่าสิมาเมียนลิ้นจี่ลูก
ไว้ดินจี้
โดยเมียนลิ้นจี่บัดปีหน้าได้ลูกปีหน้าเลย
โดย
แม่อยากก่ออ่างหาลูกกบมาเลี้ยง
โอ้สิเอาอันนี้เลี้ยงกบ
โดยเห็ดเป็นอ่างคือเขาเห็ดเลี้ยงปลาเด้
โดย
หาลูกกบมาได้แล้วก็ปล่อยลงหัน
คิดแบบนั้นเนาะ
โดย
ปีหน้าอยากเลี้ยงกบเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดยอาคันเอาไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังหั้นนะ
โดย
ก็เลยวางแผนว่าสิเฮ็ดอ่างเลี้ยงกบปีหน้า
แม่น
พอดีลูกกบออก
พอดีเลยเนาะ
โดย
แบบเราเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ขายได้พี่น้องเอ้ยกบก็ได้
โดยเหลือกินก็ขายน้ำ
แม่น โดย ความคิดเพิ่นดีได้พี่น้องเนาะ
เลยว่าสิเมียนอันนี้แหละนี่
กองดินจี่พี่น้องเอ้ยพากันขุดมื้อน่ะก็ขุดขึ้นแล้วก็กองไว้แบบนี้แหละน้องไอดาเพิ่นก็ตอนเที่ยงนะบ่ได้มานะแม่เนาะ
บ่
เพิ่นอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยมาแลงพุ่นแหละเลิกโรงเรียนมา
เพิ่นกินข้าวอยู่โรงเรียน
มื้อนี้ได้อาหารดีได้พี่น้องมื้อนี้ได้ก้อยปลา <laughs> กินนำกันอิ่มพี่น้องจนเหลือเนาะ
โดย
ก็เฮ็ดให้สร้างเพิ่นกินหั้นแหละพี่น้องให้อิ่มเนาะก็มาเฮ็ดอยู่นี่เพราะว่าดังไผดังหยังอยู่ทางหลังเนาะหม้องมันห่มสร้างเพิ่นก็มาคาบเดียวเนาะแม่เนาะ
โดย
เพิ่นคาเวียกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิเฮ็ดบุญเฮือนบ่สังฆทานอีกไผเข้าบ่
โดย
เพิ่นเลยเมื่อเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าวันศุกร์แล้วเพิ่นมาใหม่
อ๋อโดยว่าเพิ่นก็คาเวียกเนาะ
โอ้
คาทางนั้นแล้วก็เฮ็ดทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกองไว้ดีๆได้พี่น้องยันมันอันนั้น
ยันปวกขึ้นอีกอยู่นี่นะลูกเอ้ย
<laughs> โดย ปีหน้าผู้พี่น้องก็จังเฮ็ดกะ พอดีมีลูกกบเนาะ
โดย
เลี้ยงใส่อันนี้มันก็คักและมันเย็น
แม่น
ตั้งแต่ดนๆและขุดขึ้นมีแต่ขี้ดิน
อันนี้หันก่อขึ้นประมาณเบิ่งเด้อ 4-5 ก้อนก็เลี้ยงได้แล้วเนาะ
แม่นๆ ได้แล้วแบบเฮาบ่เอา
เบิ่งเด้อสมมุติว่า บ่ได้ได้ลูก 4-5 ก้อนได้
โอ้บ่ได้เนาะ
มันเต้นออก
แม่นๆ
ต้องเอา
เผื่อใหญ่ได้ซะ <laughs> ว่าเผื่อลูกกบใหญ่เนาะ
ฮะ นั่นแหละ
อืม
คันว่าดินจีนี่5 ก้อน 6 ก้อนนี่พอดี
แม่น
อันนี้มันน้อยมันน้อยก็ต้องเป็น10พุ่นละพอ
อืม
ให้มันสูง
โดย
อย่ามันเต้นออก
ก็มีแต่ว่าเฮ็ดอันนั้นไปหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็ได้เนาะเทื่อหน้าไปบางทีมันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
โดย
ยามนี้ก็เก็บมากระทันไปขายพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็ไปขายอยู่บ่
โดยมื้อเช้านี่มันหล่นบ่หลายลูกเอ้ย
อืม เออมันแบบมื้อลมมื้ออันนั้นเนาะ
คือมื้อนี้นี่ลมนี่มื้ออื่นนี่คือสิได้หลายอยู่
โดย ถุงละ5,000กีบพี่น้องไปขายกะ
มื้อเช้านี่ก็ได้2 ถุงนึง
อืม เก็บไปขายแล้วก็ไปส่งน้องไอด้านำ ไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเฮ็ดจั่งใด
พอได้เงินใส่น้ำมันรถ
แม่น
ซื้อขนมให้เพิ่นเด้
โดยไปโรงเรียนกันเนาะเห็นหมูกินผัดยากพี่น้องเด็กน้อย
แม่
ก็เฮาก็หารายได้เสริมแต่ละมื้อ แบบอัน กระปอกกระปูยามนี้ก็บ่อยากมีปานใดเนาะแม่เนาะ
มันคนขุดหลายลูก
อืมคนขุดหลายพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายอันตัวน้อย
โดย
ตัวใหญ่มันเริ่มอึดแล้ว
อืมบ่อยากมีแล้วเนาะ ก็เฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็ได้ มีหยังพอได้ขายขายเป็นเงินหยังก็หา เก็บโฮมไว้หม้องเดียวเนาะพี่น้องเด้ จั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
มื้อเช้านี่แม่ยังไปเก็บมะกอกได้ลูก
โอ้เก็บมะกอกอยู่ไสน่ะ
ในป่านี่แหละในดินเขาหั่นแหละ
โอ้ โดย
บ่ได้มาตื่มกัน
อืมมะกอกก็ขายเนาะ
โอ้ย
มะกอกพี่น้องมะกะทัน
กันว่าพื้นแดดอ่อนเนี่ย
อืม
สิไปหาอัน หาเก็บผักขะแยงตื่ม
อืมโดย
ตื่นมามื้อเช้าแล้วก็เก็บมากระทันตื่ม
โดยเก็บตื่มกันแล้วก็จั่งเอาไปขายเนาะ
โดย โดย
อืมผักขะแยงอยู่แถวไร่นานี่บ่ ทางนี้บ่
ก็ขะแยงใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าบัวงามแล้ว
เออ
งัวเขาเหยียบทั้งงัวทั้งแบ่นะ
โดย
ลงไปหากินน่ะ
อืม
บ่อยากงามแล้ว
บ่อยากงามปานใดเนาะ
โดย
อย่าแล้วไปขายพอได้ตื่มกันเนาะ
โดย
จั่งใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาบ่เฮ็ดบ่หาเพราะว่าเนาะ
โดย
ก็ ต่อให้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยหรือว่าจั่งใดก็เฮาก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้หยุดได้พี่น้องเรื่องเฮ็ดเวียกอิหยังก็
หยุดบ่ได้แล้วลูกเอ้ย
แม่น โดย พอได้ซอยเนาะเฮ็ดจั่งใด แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
อันว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมาเนาะ
โดย
เฮาก็ต้องเก็บกำไว้
แม่นเวลาจำเป็นเนาะแม่เนาะ
โดยบัดสมมุติว่าเฮาซอกบ่มาหาบ่ได้หาบ่ถูกบ่ทันก็ พอได้จกใส่น้ำมันโหลดบ่
โดย
เป็นเจ็บเป็นไข้พอได้เอาออกมาซื้อ
แม่น
แบบนี้นะ สมมุติว่าขาดเคินข้าวน้ำเนาะ
โดย
เขาก็ต้องเผื่อแบบนั้นเลยลูก
โดย
ช่วงนี้เฮามีแนวค้าแนวขาย
โดย
ก็บ่หลายดอก บาง สูงสุดนั่นมื้อหนึ่ง50,000 กีบ
อืม
เนาะ
บ่ฮอด100 บาทซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใด
บ่ฮอดเลยให้ฮอดเถอะ
แม่น โดย
50,000 กีบหันบางเทื่อกับปลาทูกับ20,000เลยลูกเอ้ย
โดย
ปลาทู 20,000ปลาแดกแป้งนัวเฮาอีก
แม่น บ่พอซ้ำเนาะ
บ่ได้
บ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ต้อง
น้ำมันรถก็10,000เพิ่นบ่ใส่ได้ลูก
แม่นต้อง20 30ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย
20 30ขึ้นเมื่อเพิ่นใส่ให้
แม่น
แม่เคยถือแล้ว
โดย อืม
มีเงิน10,000 กีบเนาะเข้าไป
โดย
เขาเลยว่าแม่เอ้ยบ่ ได้ใส่ได้10,000นะเพิ่นใส่แต่20
โดย
เฮ็ดแนวได้บาด
เนาะ
แม่ก็เลยจูงรถออก
อืมพี่น้องเอ้ย
เราเป็นตาอายเขาได้เฮาบ่มีลูก
แม่นเฮ็ดแนวใดเราก็คิดเห็นเนาะแม่เนาะ
โดย
ถ้าว่าแบบนี้แหละพี่น้องเนาะถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจ ที่ว่าเพิ่นช่วยมาแล้วเราก็สร้างต่อหั้นนะเฮ็ดต่อหาต่อพี่น้องถ้าว่าเพิ่นช่วยมาเราบ่เฮ็ดหยังเลยนี่เพิ่นก็อยากถอย
โดย แม่น
แม่นเพิ่นก็หาเงินพี่น้องเอ้ยที่ว่ามาช่วยเรา
โดย
แล้วก็ดีใจนำแม่เพิ่นได้พี่น้องที่ว่ามีผู้ช่วยเพิ่น
โอ้ย
แล้วก็รู้จักเก็บจักหา เวลาจำเป็นนะหาอยู่ไสก็บ่ได้เนาะ
แม่น
สิยืมไผก็ยากแหละพี่น้องเรื่องเงินคำนี่
โอ้สิไปยืมไผอายเขาแล้วเว้า
แม่น หายากเนาะแม่
โดย
คิดใส่ตัวเองหั้นแหละพี่น้องหาเผื่อสิได้20 30 พันก็ตั้งเท่าใด เผื่อสิได้เนาะ
โดย
คิดเห็นหั้นแหละเนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
เฮาก็บ่กล้าไปยืมซะอายเขา
แม่น โดย
เฮาบ่มีเฮาก็อยู่สมบ่มีได้ลูก
อืมแม่นแหละ
โดย
ก็ เฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วแม่จังบ่อยู่ตื่นมาแต่ละมื้อนะ ไปส่งร้านมาแล้วก็ เข้าป่า
โดย
หาเก็บมะกอกช่วงนี้มะกอกร่นมะกอกสุก
อืม
โดย
เก็บตื่มกันเนาะ
โดย
โดย
กันว่ามากระทันเบิดนี่ก็ขี้งออยู่ลูก
มากระทันก็สิเบิดยามนั่นแหละเนาะ
โดยใกล้แล้ว
โดย
อีกประมาณเดือนหน้านี่คือสิเบิด
ใช่ว่าอันแม่ว่าสิไปซื้ออันสไลด์ก็ไปซื้อก่อนนั่นแหละ
โดยสักหน่อยกันเก็บอีกหนึ่งก็จักสองสามก้อน
โดย <laughs> เพิ่นว่าสิซื้อมาล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
โดย
<laughs> เพราะว่าเฮ็ดกินให้สร้างเพิ่นก็อยากสะอาดเนาะ แต่เก่าเพิ่นก็ล้างใส่น้ำมวกได้พี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นล้างเพิ่นว่าใส่น้ำมวกก็ได้
ใส่น้ำมวกแบบว่าเฮาเสอะเข่าออกแล้วเฮาเอาน้ำมวก
<laughs> อ๋อ
ล้างเนาะ
โดย
คราบมันนี่ยังก็ออกเบิด คล้ายๆเฮาล้างกับสไลด์ลูก
โดย
แล้วก็มาล้างน้ำสะอาดเอา
แม่น มันก็
เป็นหยังช่วงนะแม่จังเฮ็ดแบบนั้น แม่บ่มีเงินซื้อ
อ๋อโดย
โดย แม่ก็เลยเอาน้ำเข้ามานะ
ต่างสไลด์
โดย
เออ พี่น้องไปนาก็มีเนาะ
แทนสไลด์ได้ลูก
โดย แต่ว่าเฮา
เด้อท่านแม่ ไปก่อนเด้อ
แม่นๆโดย
เด้อขอบใจหลายๆลูก
เข้าใจเลยก็ไปซื้อก่อนโลดเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิอยู่แถวนี้ถ้า
โดยโดยโดย โดย
เพิ่นสิไปซื้ออันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยสไลด์ล้างจานเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดกินเฮ็ดหยังให้สร้างแล้วอยากให้มันสะอาดพี่น้องแต่เก่านะเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้ล้างใส่อันสไลด์ได้พี่น้องเพิ่นล้างใส่น้ำมวกพี่น้องเอ้ย น้ำมวกอันที่ว่าเฮามาข้าวหั้นนะน้ำขุ่นๆนั่นแหละพี่น้อง เพื่อความประหยัดเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยคนเฮา เฮาอิหยังเฮาสิใช้อันนั้นเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องซอยๆกันไป มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ติดครึ่งหนึ่งพี่น้องทางนี้ติดบ่เบิดเพราะว่าเพิ่น เมื่อก่อนพี่น้องเพิ่นพาเมื่อเวียกเนาะ ได้แต่ครึ่งเดียว <laughs> โดย ก็อัปเดตไปเทื่อละหน่อยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ถามทางอ้ายพามีเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว่าแบบมันนะหั้นนะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าจั่งใดเพิ่นอยากช่วยเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ปูนแห่ทรายอีหยังพี่น้องก็ยังบ่ทันมีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าอยากช่วยบ่หรือว่าสมทบเข้ามาก็ได้สมทบได้เด้อพี่น้อง แถวนี้ก็ เป็นไม้เป็นหยังหั้นแหละพี่น้องเด้ ตัวเพิ่นตัดออกเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเก็บให้เพิ่นแล้วพุ่นแหละพี่น้องเก็บไปไว้มันจั่งสะอาดเนาะ โดย บล็อกอีหยังก็สั่งมาแล้วพี่น้องเป็นกองอยู่พุ่นเนาะ บล็อกอีหยังก็สั่งมาก่อนแล้วพี่น้องเนาะมันก็สำคัญทุกอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บางทีสร้างเพิ่นได้เฮ็ดไว้หั้นนะเราก็ต้องได้สั่งมาไว้ เพื่อเพิ่นก่อพี่น้องเนาะ แห่ทรายปูนก็ยังบ่มีพี่น้องยังบ่ทันซื้อมา เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพิ่นอยากช่วยเข้ามาก็ได้พี่น้องก็ถามอ้ายพามีเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเนาะก็มีผู้ช่วยมาก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็ช่วยๆกันไปเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นโครงพี่น้องเอ้ยเป็นโครงตั้งแต่วานนี่แหละเนาะเป็นโครงขึ้นนะเพราะว่า ทางไอ้สร้างเพิ่นก็พาพี่น้องเร่งด่วนเนาะถือว่าไวแฮง แบบในมือเดียวพี่น้องขึ้นโครงเรียบร้อยเนาะตัดไม้ตัวเก่าอีหยังออก เพราะว่าไม้อันที่ว่าเก่าๆนะเพิ่นก็ บ่ได้เอาไว้หั้นนะ มันดอกเนาะพี่น้องมันแตกหักอีหยังเบิดเลย บ่ได้เป็นตาเอานะ อันตัวอันนี้ก็พี่น้องไม้ใหญ่ๆเนาะมันตากแดดตากฝนโดน แตกเบิดพี่น้องแต่ละอัน อันนี้ก็แตกพี่น้องเนาะ แตกเบิด ไม้มีแต่ ไม้งามๆพี่น้องแต่เก่าเนาะจนมาฮอดปานนี้เนาะพี่น้องไล่มานี่ก็พอจักสิว่าจักปีพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นคนลงมาถือว่าหลายอันเติบเลยพี่น้องเนาะ สามคนเพิ่นก็ได้ เอาคนลงมาแต่เทิงพุ่นแหละเพราะว่าแต่ละอันก็ มีแต่อันใหม่เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ ตัวเก่าก็บ่มีแหละ บางอันเพิ่นก็เอาไว้เหยียบเนาะคือตัวนั้นก็เอาไว้เหยียบเวลาเพิ่นเฮ็ดมันก็สะดวกหั้นนะ ขึ้นโค้งอีหยังนี่ถือว่าไวเลยพี่น้องไวแฮงเลยเนาะ แป๊บเดียวพี่น้องเพิ่นก็ได้บ่ได้ลงเลยเพิ่นเฮ็ดนะ ขึ้นอยู่เทิงพุ่นแหละมีหยังก็ยื่นให้ แม่เพิ่นก็สิไปซื้อแนวล้างถ้วยก่อนวะ <laughs> กินข้าวอีหยังแล้วพี่น้องเอ้ยล้างหม้อล้างหยังเนาะมันจังสะอาด ตอนแรกก็ เพิ่นให้น้องลาตีล้างใส่น้ำมวกเพิ่นว่าพี่น้อง หาก็เห็นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ยประหยัดเพิ่นก็ได้ ถ้าว่าเฮาสิได้เงินมาเฮาก็ไปซื้อก็มันก็แพงพี่น้องแต่ละอันเนาะ ก็ประหยัดช่วยกัน ไปเก็บเครื่องขายมื้อเช้านี้ได้10,000ได้พี่น้องได้2ถุงเนาะมักกะทันนะ มักกะทันก็ถุงละ5,000กีบเพิ่นเอาไปขายก็ได้ ลมมันก็คือสิหล่นอยู่ดอก มื้ออื่นเพิ่นเก็บอีก เพิ่นก็ใส่ไม้อันนี้แหละพี่น้อง หม้องสิใส่ป้านลมเนาะอันนี้ เป็นโครงงามแฮงได้พี่น้องบ้านนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะน้องลาตีก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็สร้างเพิ่นก็กลับบ้านแล้วพี่น้องเพิ่นมีเวียกเนาะถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องว่าเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็คาเวียกพี่น้องเนาะ มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาเฮ็ดต่อเนาะโดย พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ลมๆเนาะมื้อนี้ก็ได้ แม่เพิ่นก็เก็บก้อนดินจี่ไว้เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นสิไว้เฮ็ดอันบ่อกบปีหน้าเพิ่นว่าพี่น้องพอดีลูกกบมีเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เก็บไว้เสียดายเนาะพี่น้องสิเอาไปถิ่มก็หรือว่า เฮ็ดแนวอื่นหั้นนะมันก็แตกอีหยังเบิดเพิ่นว่า โดย เอาพี่น้องเนาะคลิปนี้น้องลาตี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะโดย ก็จากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบอร์สุขุสุคนที่รับชมคลิปน้องลาตี้และก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องโดย คลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี